ตรงนี้นะคะก็ทีมวิบากนะคะ วิ่งลงมารับน้ำนะคะไปให้จุดที่ว่าได้กลิ่นนะคะอยู่เลาะๆกำแพงนะคะ ใกล้ แคมป์ลูกเสือนะคะ นี่นะคะก็ ลงมาเอาน้ำนะคะน้ำไปให้อ่า กับผู้ที่เป็นทีมค้นหานะคะ สำหรับตอนนี้นะคะก็กำลังทีมค้นหานะคะก็ทยอยกลับเข้ามาแล้วนะคะ หลังจากที่รวมพลกันไปที่ว่าตรงจุดที่มีกลิ่นใกล้ แคมป์ลูกเสือนะคะ แต่ก็ ทยอยกันมาแล้วนะคะกำลังนะคะ กำลังค้นหานะคะก็
เพราะว่ามีอยากเขียวอยู่ในห้อง
นะคะทีมค้นหานะก็เยอะนะคะกำลังเดินทางนะคะ กลับเข้ามานะคะที่กองหน่วยการนะคะ ทุกคนก็ต่างมุ่งหน้านะคะตรงที่ถังน้ำนะคะขวดน้ำดื่มนะคะ นะคะ ก็ทยอยกันมานะนะคะน่าจะทุกอ่า ทุกชุดทีมค้นหานะคะ นะคะตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่นะคะทุกหน่วยนะคะที่ ทุกชุดทีมค้นหานะคะก็กลับเข้ามาที่ สวนยางนะคะแล้วก็กองหน่วยการแล้วนะคะต่าง คนก็คงจะเหนื่อยนะคะเข้ามาก็ ทานหาน้ำทานแล้วก็กับข้าวนะคะ นะคะ ก็บรรยากาศช่วง บ่ายแก่ๆแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ อ่า แต่ละชุดนะคะก็รับประทานอาหารนะคะก็เป็นจุดเป็นจุดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะ แต่ก็อย่าต้องห่างๆกันด้วยนะคะ ก็เป็นอาหารนะคะ จะเตรียมนะคะทางโน้นก็เป็นแกงหน่อไม้กับส้มตำนะคะทางนี้ก็จะเป็นผัดหมี่นะคะทอดไก่นะคะ ค่ะสำหรับอ่ากำลังชุดทีมค้นหานะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักผ่อนนะคะ พักผ่อนดื่มน้ำแล้วก็รับประทานอาหารนะคะช่วงเย็นนะคะ หลังจากเสร็จ เรียบร้อยนะคะแต่ละหัวหน้าทีมนะคะแต่ละชุดนะคะ ก็จะ เข้าที่ประชุมนะคะ สรุปนะคะสรุปแล้วก็ วางแผนค้นหาต่อไปนะคะเพราะว่าไม่เจอนะคะ ก็มุ่งหน้าไปตรงที่มีกลิ่นนะคะใกล้หนองน้ำแล้วก็ใกล้ แคมป์ลูกเสือนะคะแต่ ยังไม่เจอนะคะต้นตอของกลิ่นเลยนะคะ ก็ กลัวจะค่ำก่อนนะคะก็เลยพากันกลับลงมานะคะ ตอนนี้ก็รอประชุมนะคะ รอประชุม ค่ะตอนนี้นะคะ ก็หัวหน้าชุดนะคะกำลัง วางแผนนะคะดูแผนที่นะคะ แล้วก็วางแผนในการค้นหา วันพรุ่งนี้นะคะ
เออมีกระหมวก ที่จะทำเส้นทางการบินอีกรอบหนึ่งช่วยกันก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวขอเวลาปรับจูนเรื่องของเส้นทางบริเวณนั้น
อาจารย์จะบินไหม
ทำไมครับ ผมขอแค่
ค่ะตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะจะใช้โดรนจับความร้อนนะบินนะคะตรงจุดที่หมวกแล้วก็จุดที่ แกตัดหวายนะคะ ก็ตอนนี้กำลังวางแผนนะคะ
ตรงตรงตรงแยกไปเยอะ ไปกับมอไซค์ได้ไหมไปทีมมอไซค์ อาจารย์ไปกี่คน
กลาง
ค่ะตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่นะคะก็กำลัง วางแผนนะคะ หาจุดนะคะที่จะใช้โดรนนะคะบินขึ้นไป เพื่อใช้โดรนจับความร้อนนะคะ บินหานะคะ ตอนนี้ก็กำลัง หาดูแผนที่นะคะที่จะใช้โดรน บินขึ้นไปตรงบริเวณที่ของแก หล่นหายอยู่นะคะก็เป็น ห่อยานะคะ ค่ะก็ กำลังนะคะ เจ้าหน้าที่และชุดค้นหานะคะ ศูนย์ค้นหาคนหายนะคะก็เราก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุก กำลังทุกหน่วยงานนะคะก็หวังว่าเราจะเจอคุณตาด้วย เร็วนะคะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้ ทีมนะคะค้นหาของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ